เงินติดล้อแบบไม่ติดดอย คลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆนะที่จองซื้อหุ้น IPO ไปแล้วนะครับกำลังจะจองหรือว่าจะไปซื้อเพิ่มหรือซื้อในวันที่เทรดตลาดวันแรกนะครับ ผมมีข้อมูล สี่ ข้อนะครับ สี่ ด้านนะครับ หนึ่งครับ ราคาและแนวโน้มนะครับในวันที่เปิดเทรดในวันแรกครับ สองครับ IPO แพงครับ พี อี สูงครับ สูงและแพงและเป็นยังไงล่ะครับ อะไรที่ซ่อนอยู่ครับ สาม ครับ เงินที่ได้หลังจากการ IPO อ่ะเงินติดล้ออ่ะจะเอาไปทำอะไรครับ จะเอาไปอุดรอยรั่วหรือว่าปิดจุดด้อยของเขาหรือเปล่า แก้ไขอะไรหรือไม่ สี่ ครับ การลดความเสี่ยงในการ IPO แล้วก็ลงทุนในเงินติดล้อครับ เสี่ยงไม่เสี่ยง เสี่ยงตรงไหนนะครับ พร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ
I choose you.
สวัสดีครับเพื่อนๆผมบอยครับ ก่อนอื่นเลยเนาะผมอยากจะชวนเพื่อนๆนะครับถอยห่างออกมาจากภาพที่ว่าเงินติดล้อนะครับ IPO แล้วก็จัดสรรหุ้นน่ะแบบ small lot first นะครับและยังมีการทำอ่ะหุ้นจัดสรรแบบ Green Shoe เหมือนกับ โอ อาร์ ด้วยนะครับ ดังนั้นครับภาพหลังจากที่เทรดในตลาดล่ะต้องเหมือนกับ โอ อาร์ นะครับ อันเนี้ยผมขอบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันคือหุ้นคนละอุตสาหกรรมกันเลยนะครับ คนละแบบคนละอย่างกันเลยนะครับ และผู้บริหารน่ะก็มีวิสัยทัศน์มีรูปแบบการคิดอะที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ดังนั้นครับราคาที่เปิดเทรดในวันแรกอะสามารถอะออกได้เป็น สาม หน้าเลยทีเดียวนะครับ ก็คืออาจจะเปิดออกมาแล้วก็ต่ำกว่า IPO นะครับ แล้วก็เสมอตัวกับ IPO นะครับ และอาจจะสูงกว่า IPO อีกด้วยครับ แล้วเราอ่ะจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าน้ำหนักอ่ะมันจะเทไปทางด้านไหนนะครับ โดยผมขอยึดข้อมูลเปรียบเทียบจาก สอง หุ้นใหญ่นะครับที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันครับ แล้วก็เปิดเทรดอะมามากกว่า ห้า ปีแล้วนะครับ นั่นก็คือเมืองไทยแคปิตอลครับ หรือชื่อเก่าคือ เอ็ม ที แอล เอส ครับ แล้วก็ชื่อใหม่อ่ะก็คือ เอ็ม ที ซี นะครับ แล้วก็อีกหุ้นตัวหนึ่งก็คือหุ้นสวัสด์นะครับ หรือศรีสวัสดิ์นั่นเองนะครับ ที่เปิดเทรดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ทั้งสองตัวก็จัดได้ว่าอยู่ในหมวดหมู่อุตสาหกรรมเดียวกันนะครับ โดยเรามาดูเมืองไทยแคปิตอลหรือว่า เอ็ม ที ซี กันก่อนเลยนะครับ ว่าเปิดเทรดวันแรกอ่ะเป็นยังไงครับ เอ็ม ที ซี หรือชื่อเก่าคือ เอ็ม ที แอล เอส ครับ เปิด IPO อยู่ที่ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ครับ ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบสี่ ครับ ราคาปิดในการเทรดวันแรกอ่ะอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ครับ ขึ้นมามากกว่า หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ และศรีสวัสดิ์หรือหุ้นสวัสดิ์นะครับ เปิดราคา IPO อ่ะอยู่ที่ หกบาทเก้าสิบ สตางค์ในเดือนพฤษภาคม สองพันสิบสี่ ครับ โดยในการเปิดเทรดวันแรกอ่ะปิดที่ราคา สิบ บาท หกสิบ สตางค์ครับ ขึ้นมาเหนือกว่า IPO กว่า ห้าสิบสามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าทั้ง เอ็ม ที ซี เนาะแล้วก็สวัสด์นะครับ เมื่อเปิดเทรดวันแรกอะสามารถขึ้นไปได้แบบเปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นน่ะ ดังนั้นครับ ผมอะจะให้น้ำหนักมากกว่านะครับ ในการที่ติดล้อเปิดเทรดวันแรกนะครับ จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เหนือ IPO ครับ ราคาเนี่ยมีน้ำหนักสูงมากครับ ที่จะขึ้นไปอ่ะเปิดสูงเหนือ IPO ครับ แต่ครับ แต่ครับ ราคาที่ขึ้นไปเนี่ย มันอ่ะจะไม่ได้ขึ้นไปนะครับ เปอร์เซ็นต์อ่ะเยอะๆ แรงๆนะครับ เหมือนกับ เอ็ม ที ซี แล้วก็สวัสด์ครับ เพราะอะไรเหรอครับ ไปดูข้อ สอง กันเลยครับ มาดูข้อ สอง ครับ ความแพงครับ ราคาแพงนะครับ พี อี สูงนะครับ สูงแล้วไง แพงแล้วไงครับ มีอะไรอะเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง เอ็ม ที ซี และสวัสด์หรือเปล่าครับ มาดูกันเลยครับ โดยผมอ่ะขอยกตัวเลขเหล่านี้เนาะให้เพื่อนๆเห็นครับ โดยเทียบกับคู่แข่งอย่าง เอ็ม ที ซี และสวัสด์ครับ โดยตัวเลขชุดนี้จะเป็นตัวเลขที่เปรียบเทียบกันระหว่าง เอ็ม ที ซี ครับ สวัสด์แล้วก็ติดล้อครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าค่า พี อี หรือความแพงอ่ะของ เอ็ม ที ซี นะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบหก เท่าครับ ศรีสวัสดิ์จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เท่านะครับ แต่เงินติดล้อนะครับก็จะอยู่ถึง สามสิบห้า เท่านะครับ อันนี้ถือว่าแพงมากกว่าเพื่อนในกลุ่มเดียวกันนะครับ ส่วนตัวเลขต่อไปที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูนั้นก็คือรายได้ครับ รายได้ล่ะของ เอ็ม ที ซี นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ล้านบาทครับ ของศรีสวัสดิ์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทนะครับ ส่วนของเงินติดล้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบแปดจุดเก้า ล้านบาท และตรงเนี้ยผมขอให้เพื่อนๆดูนะครับ เปรียบเทียบกับสวัสดิ์นะครับ ซึ่งมีรายได้พอๆกันนะครับ คือระดับ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ แต่มาดูในช่องกำไรสุทธิครับ ศรีสวัสดิ์อะทำกำไรสุทธิได้ถึง สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทครับ ในขณะเดียวกันเงินติดล้อนะครับทำกำไรได้ที่ สองพันสี่ร้อยสิบหก ล้านบาทเท่านั้นครับ ในอัตราส่วนที่ ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ คือน้อยกว่าสวัสดิ์อะมากๆครับ ตัวเลขตรงนี้จะสะท้อนนะครับให้เห็นต้นทุนในการบริหารนะครับ ต้นทุนทางการเงินนะครับของติดล้อที่มากกว่าสวัสดิ์แล้วก็เมืองไทยแคปิตอลนั่นเองครับ และในจุดตรงนี้เองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปนะครับว่าเขาจะทำการแก้ไขณจุดตรงนี้ยังไงนะครับ ส่วนตัวเลขที่สำคัญน่ะอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆน่ะดูนะครับก็คือจำนวนสาขาครับจำนวนสาขาของเมืองไทยแคปิตอลนะครับมีถึง สี่พันแปดร้อยแปดสิบสี่ ครับ และก็ของสวัสดิ์นะครับมีถึง สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ สาขาครับ ส่วนของเงินติดล้อมีเพียงแค่ หนึ่ง พันเจ็ดสิบหก สาขาเท่านั้นครับ และสิ่งสำคัญเลยอ่ะผมขอให้เพื่อนๆนะครับลองครับลองเอารายได้นั้นนะครับมาหารกับจำนวนสาขาที่มีอยู่นะครับก็จะได้เป็นตัวเลขที่สำคัญอีกตัวเลขหนึ่งครับโดยของศรีสวัสดิ์นะครับเอาจำนวนสาขาที่เขามีอ่ะหารเฉลี่ยออกมาได้นะครับเป็นรายได้ต่อสาขานะครับอยู่ที่ สองจุดสาม ล้านบาทนะครับและของเมืองไทยแคปิตอลหรือ เอ็ม ที ซี นะครับมีสาขาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบสี่ สาขานะครับและรายได้รวมปี หกสามอ่ะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ล้านบาทครับโดยทั้งสองอ่ะเอาจำนวนสาขาหารกับรายได้รวมมาแล้วเนาะ เอ็ม ที ซี อ่ะก็จะได้รายได้ต่อสาขานะครับอยู่ที่ สาม ล้านบาทนั่นเองนะครับมาถึงของเงินติดล้อกันบ้างนะครับเงินติดล้อมีจำนวนสาขาทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดสิบหก สาขานะครับและมีรายได้รวมในปี หกสาม หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทครับโดยเอาจำนวนสาขาหารกับรายได้รวมของเงินติดล้อออกมาแล้วนะครับปรากฏว่านะครับรายได้ที่ทำได้เฉลี่ยต่อสาขานะครับอยู่ที่ เก้าจุดแปด ล้านบาทต่อสาขาเลยนะครับเรียกได้ว่าสูงกว่าเพื่อนๆหรือว่า คู่แข่งในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันอ่ะหลายเท่าตัวเลยทีเดียวครับทั้งๆอ่ะที่มีจำนวนสาขาน้อยกว่าเยอะมากเลยนะครับแต่สามารถอ่ะทำรายได้อ่ะเข้าสาขามากกว่าทั้งศรีสวัสดิ์และก็ เอ็ม ที ซี อีกด้วยครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามี หนึ่งพันเจ็ดสิบหก สาขาและทำรายได้ต่อสาขาได้มากและยังไงนะครับไปดูข้อ สาม ต่อเลยนะครับคือเงินที่ได้จากการ IPO ครั้งนี้เขาจะเอามาแก้ไขนะครับจะมาต่อเติมเสริมแต่งธุรกิจของเขายังไงครับ มาดูข้อ สาม ครับเงินที่ได้จากการ IPO ในครั้งนี้กว่า เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทครับเงินติดล้อจะเอาไปทำอะไรครับโดยข้อแรกครับเงิน สามร้อยสี่สิบ ล้านบาทเขาอ่ะจะเอาไปขยายสาขาครับอีก ห้าร้อย สาขานะครับภายใน สาม ปีครับและแน่นอนครับเมื่อมีสาขาเพิ่มมากขึ้นถึง ห้าร้อย สาขาและแต่ละสาขานะครับยังทำรายได้อ่ะได้เฉลี่ยนะครับสาขาละสูงเหมือนในข้อ สอง ที่ผ่านมานะครับก็จะเทิร์นกลับมาเป็นผลกำไรและรายได้ของบริษัทนั่นเองครับดังนั้นครับประเด็นในการเติบโตของรายได้อ่ะอันเนี้ยผมว่าไม่มีปัญหาครับข้อ สอง ครับใช้เงิน แปดร้อยสิบ ล้านบาทนะครับในการลงทุนพัฒนาระบบเทคโนโลยีสำหรับธุรกิจสินเชื่อและนายหน้าประกันภัยครับตรงเนี้ยก็มองว่าเป็นการทำนะครับเกี่ยวกับ Digital Transformation นั่นเองนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าจะเป็นจุดเนาะที่ทำให้ค่าบริหารของติดล้อนะครับลดลงมากเลยทีเดียวนะครับในระยะยาวนะครับแถมนะครับยังได้ลูกค้า กลุ่มต่างๆนะครับในดิจิทัลออนไลน์อ่ะมากยิ่งขึ้นนะครับโดยบริษัทต่างๆครับณปัจจุบันน่ะก็มีการทำ digital transformation นะครับเน้นตรงนี้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าการที่บริษัทจะแข่งขันได้ในอนาคตเนาะบริษัทไหนที่มีการทำ digital transformation นะครับในอนาคตเนี่ยจะได้เปรียบกว่าคู่แข่งอ่ะที่ไม่ทำหรือว่าทำช้าเยอะมากเลยนะครับดังนั้นครับเงินติดล้อนะครับตอนนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้ใช้เงินจากการ IPO แปดร้อยสิบ ล้านบาทนะครับในการทำ Digital Transformation ครับมาดูข้อ สาม ครับเขาอ่ะจะใช้เงินถึง หกพัน ล้านบาทนะครับในการลดสัดส่วนหนี้นะครับแล้วก็ชำระหนี้คืนครับเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้สถานะการเงินนั่นเองครับโดยเพื่อนๆก็จะเห็นในตัวเลขที่ผมโชว์เปรียบเทียบกับคู่แข่งในข้อสองแล้วนะครับว่าเงินติดล้อณปัจจุบันนะครับต้นทุนในการบริหารนะครับต้นทุนทางการเงินของเขาอ่ะยังสูงกว่าคู่แข่งอย่าง เอ็ม ที ซี และสวัสดิ์อยู่นะครับดังนั้นครับการที่ใช้เงินจำนวนนี้ไปชำระหนี้เนาะไปปิดหนี้อ่ะตัวที่ดอกเบี้ยสูงๆนะครับตอนนี้ต้นทุนทางการเงินของเขาอ่ะก็จะลดลงมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะเทิร์นกลับมาเป็นผลกำไรนั่นเองครับและสุดท้ายนะครับอีกห้าร้อยสี่สิบห้าล้านบาทอ่ะเขาอ่ะก็จะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในธุรกิจนะครับแล้วก็งบอ่ะในการลงทุนกิจการในอนาคตครับ จากการใช้เงินทั้งสี่ข้อนะครับเพื่อนๆอ่ะก็จะเห็นได้ว่านะครับเขาอ่ะเอาไปลดเนาะลดต้นทุนนะครับส่วนที่มีดอกเบี้ยสูงนะครับต้นทุนทางการเงินของเขาครับแล้วก็เอาไปขยายสาขานะครับอีกห้าร้อยสาขานะครับซึ่งแต่ละสาขามันก็ทำรายได้ได้เยอะไงเฉลี่ยเยอะกว่าคู่แข่งอย่าง เอ็ม ที ซี และสวัสดิ์นะครับถือว่าเป็นเรื่องอ่ะที่ใช้เงินอ่ะแบบถูกต้องนะครับตรงโจทย์นะครับเสริมแกร่งนะครับต่อโอกาสของธุรกิจตัวเองได้นั่นเองนะครับและเป็นการใช้เงินแบบสมเหตุสมผลนั่นเองครับและข้อ สี่ ครับมาดูเรื่องปัจจัยความเสี่ยงกันเลยดีกว่าครับว่าเสี่ยงมากแค่ไหนเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเสี่ยงอยู่ตรงไหนนะครับประเด็นความเสี่ยงอีกหนึ่งข้อนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆน่ะมองดูให้ได้นะครับก็คือหุ้นติดล้อนะครับเสนอขาย IPO ที่ สามสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ใช่ไหมครับและก็กำหนดด้วยนะครับว่าจองขั้นต่ำอ่ะอยู่ที่ หนึ่งพัน หุ้นนะครับหมายความว่าเพื่อนๆน่ะต้องมีเงินในการไปจ่ายนะครับไปซื้อ IPO เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับจำนวนเงินตรงนี้ผมมองว่าเยอะมากเลยนะครับสำหรับคนทั่วไปนะครับคือมันตั้ง สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทไง เพื่อนๆน่ะก็ต้องลองคิดนะครับลองพิจารณาในของตัวเองดูนะครับว่าไอ้เงิน สามห หมื่นหกพันห้าร้อย บาทเนี่ย เพื่อนๆน่ะเดือดร้อนขนาดไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆน่ะสูญเสียมันไปในส่วนหนึ่งนะครับ หรือว่าสูญเสียมันไปหมดเลยอ่ะ ถ้าเกิดอ่ะมันเป็นเงินน่ะที่กันเอาไว้เพื่อแบบจ่ายค่าจำเป็นเนาะ เช่นค่าบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าเทอมลูก แล้วก็ค่ากระเป๋าแบรนด์เนมของภรรยาเนี่ย อันเนี้ยเพื่อนๆน่ะก็ไม่ควรจะเอาเงินตรงนั้นนะครับ ไปยุ่งในการซื้อ IPO ครับ และหากเดือดร้อนน้อยนะครับ อาจจะสูญเสียได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามพัน สี่พัน เนี่ย อันเนี้ยเสียได้นะครับ เพื่อนๆน่ะก็ควรจะกำหนดจุด stop loss เนาะของตัวเองอ่ะให้แน่นอนนะครับ ทำอย่างมีวินัยนะครับ ถ้าเกิดเปิดเทรดวันแรกเนี่ย ราคามันหลุดนะครับ แล้วก็ต่ำจองกว่า IPO มากๆ แล้วก็ต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆเนี่ย เพื่อนๆน่ะต้องกำหนดแผนของตัวเองให้ชัดเจนนะครับ ว่าจะสูญเสียได้มากแค่ไหนนะครับ ถ้าเห็นว่ามาผิดทางแล้วจริงๆอ่ะ ผมนะก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆน่ะ cut loss ออกมานะครับ รักษาเงินต้นนะครับ อย่างน้อยๆอ่ะก็เหลือ สามหมื่น นิดๆอ่ะก็ยังดีนะครับ สามหมื่น นิดๆน่ะก็ยังเป็นโอกาสนะครับ ให้เพื่อนๆน่ะได้ไปลองทำในสิ่งอื่นนะครับ ไปลองศึกษาพิจารณาลงทุนในสิ่งต่อไปได้นั่นเองครับ เพื่อนๆน่ะจะไม่สูญเสียเงินนะครับ แล้วก็ติดดอยนะครับ เอาเงินนั้นน่ะไปติดอยู่บนดอยนะครับ จะขายก็ขายไม่ได้นะครับ เจ็บนะครับ คือมันลงมาเยอะๆแล้วอ่ะ ผมเห็นนะเพื่อนๆน่ะเป็นอย่างนี้เยอะนะครับ รวมทั้งตัวผมเองในอดีตด้วยนะครับ ที่เริ่มลงทุนใหม่ๆครับ ด้านของตัวราคาหุ้นในระยะยาวนะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆน่ะดูกราฟของสองคู่แข่งของเขานะครับ คือ เอ็ม ที ซี ครับ และสวัสด์ครับ เพื่อนๆน่ะก็จะเห็นได้ว่าเนาะในระยะยาวเนี่ยสวัสด์และ เอ็ม ที ซี นะครับ ก็ราคาหุ้นน่ะก็สามารถที่จะยังเติบโตได้นะครับ ธุรกิจของเขาอ่ะก็ยังสามารถที่จะเติบโตได้นะครับ และไปได้แบบเปอร์เซ็นต์สูงๆด้วยนะครับ และเมื่อเทียบกับ IPO นะครับ ดังนั้นนะครับ ภาพในระยะยาวของติดล้ออ่ะก็น่าจะ perform นะครับ ไปกับคู่แข่งอ่ะทั้งสองเจ้านั่นเองครับ ส่วนในระยะสั้นน่ะติดล้อครับ ก็มีการทำหุ้น Green Shoe ครับ เหมือนกับ โอ อาร์ นะครับ ดังนั้นครับ เมื่อหุ้นเข้าพอร์ตของเพื่อนๆล่ะ จะมีเครื่องหมาย เอส ที ขึ้นนะครับ เป็นระยะเวลา สามสิบ วันนั่นเองครับ และหลังจาก สามสิบ วันนั้นน่ะ หุ้นจัดสรรส่วนเกิน Green Shoe ตรงนี้นะครับ ต้องจัดคืนให้กับเจ้าของนะครับ ดังนั้นนะครับ ราคาก็จะเป็นไปตามความต้องการในการเทรดของตลาดนั่นเองครับ หลังจาก สามสิบ วันครับ ดังนั้นครับ เงิน สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเนี่ย หามาได้อย่างความยากลำบากนะครับ เพื่อนๆน่ะต้องคิดให้ดีๆนะครับ ว่าจะเอาเงินส่วนเนี้ยไปลงทุนซื้อ IPO ติดล้อเนี่ย แล้วก็สามารถนะครับยอมรับความเสี่ยงนะครับในการสูญเสียได้มากแค่ไหนนั่นเองครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปของผมอะตั้งแต่คลิปของ ไอ พี โอ โอ อาร์ ครับ ที คิว อาร์ ครับ โอกระจูครับ ถึงแม้ว่าการลงทุนในหุ้นน่ะจะเป็นการลงทุนสิ่งแรกๆเลยเนาะที่ผมรู้จักและลงมือทำนะครับ แต่กลับกันครับสิ่งที่ทำให้ชีวิตผมอะเติบโตได้นะครับ คือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องนี้นะครับ Boy Story Live ครับ ช่วยกดให้หน่อยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆนะครับ เชิงสตาร์ทอัพนะครับ สร้างชีวิตตัวเองจากสิ่งที่เราเป็นอยู่นี่ครับ ให้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ที่ผมถนัดครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ